ค่ะ สวัสดีค่ะ เจี๊ยบสาวบ้านนา channel สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มาต้มข้าวเปียกเนาะค่ะ เฮ็ดขนมหวานนะคะ ต้มข้าวเหนียว ข้าวเหนียวต้ม ต้มใส่กะทิใส่น้ำตาลเนาะค่ะเนาะ เป็นข้าวเหนียวเปียก หวานๆ มันๆ นะคะพี่น้องค่ะ ทันได้สุกเด้อค่ะ นี่ค่ะ บ่ทันได้สุก ใกล้สุกแล้วค่ะ ต้มข้าวเหนียวเปียก ของหวานเต็มหม้อเลยค่ะ คนออกก่อนนะคะ เดี๋ยวมันติดหม้อ ต้องคนเรื่อยๆ ก่อน ให้ข้าวมันแตกค่ะ ต้มข้าวเหนียวเปียก ตอนนี้ก็เป็นฤดูกาลหว่านข้าวเนาะค่ะ หว่านข้าวอยู่ค่ะ ไถไว้แล้วก็มาหว่าน หว่านแล้วค่อยไถปกไว้เนาะค่ะ นะคะ หว่านข้าวอยู่ นี่ก็สอบข้าวเนาะค่ะ เรียงกันไว้ นี่นะคะ หว่านข้าวซอยกัน มื้อนี้ก็แดดแดดค่ะพี่น้องค่ะ แดด พ่อบ้านก็หว่านข้าว อย่างเฮาเป็นแม่บ้านเฮาก็เฮ็ดกับข้าวถ่าเนาะค่ะเนาะ ฝนก็บ่ตกพี่น้อง ฝนก็บ่ตก หว่านข้าว หว่านไว้เนาะค่ะ บ่ต้องให้มันมีน้ำมีตม ตมจักหน่อยก็ดีอยู่ค่ะ หว่านแล้วแล้ว ข้าวเกิดก็สิประมาณฝนตกใส่ก็ดีเนาะค่ะ ฝนตกแฮงก็สิน้ำท่วม ข้าวก็สิตายเนาะค่ะเนาะ เฮาก็หว่านตอนแห้งๆ นี่ล่ะค่ะ ไถไว้ ไถแล้วก็มาหว่าน หว่านแล้วก็ไถปกไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ก็สอบข้าว ย้ายๆ ไว้อยู่นำทุ่งนาเนาะค่ะ นำไฮ่นาเนาะค่ะ เรียงกันไว้ ก็หว่านข้าว อันนี้ก็ทางพุ้นก็เป็น โอ้ค่ะ ไกลๆ นั่นก็เป็นอ่าวเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นพ่อบ้าน หว่านข้าวซ่อยกัน นี่นะคะ หว่านข้าว แดดแดดค่ะพี่น้อง แดดแฮงอีหลี หว่านแล้วก็พัก เข้าฮ่มแหน่ นี่ค่ะ หว่านข้าว เฮาต้องก็เอาหญ้าปักไว้นะคะ เฮาหมายไว้ หว่านแล้วแล้วเฮาก็หมายไว้ เฮาจะได้บ่หลงนะคะเนาะ ว่าหม่องใดเฮาหว่านไว้ นี่นะคะ แล้วก็เอาต้นไม้หรือว่าหญ้านี่ค่ะ หมายไว้ค่ะ หมายไว้ที่เฮาหว่านแล้วแล้ว นี่นะคะ วิธีการหว่านข้าว หว่านข้าวอยู่ไฮ่นาเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ชาวไร่ชาวนา ยากปานใดเฮาก็ต้องเฮ็ดข้าวเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดนา ทำนา ปลูกข้าวไว้ถ้ากิน เฮาบ่ได้ซื้อเพิ่นค่ะ ชีวิตของชาวไร่ชาวนานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ อยู่นำท่ง แดดแดดค่ะพี่น้อง ชั่วข้าวสิได้จักต้น แต่ละต้นเนาะค่ะเนาะ ก็ลำบาก ชาวไร่ชาวนาคือกันล่ะค่ะ หว่านแล้วก็ข้าวเกิดแล้วก็รอถ้าฝนตกใส่อีกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หว่านข้าวซ่อยกัน แดดค่ะพี่น้องค่ะ ต้องหว่านซ่อยกันค่ะ มันบ่แล้วง่าย มื้อนี้มันแดดเนาะพี่น้อง นี่นะคะ เป็นลูกชาวไร่ชาวนา สู้แดดสู้ฝน นั่นล่ะค่ะ ค่ะ ก็อยู่หนองน้ำ แล้วก็ใกล้น้ำ ตะไคร้ค่ะพี่น้อง แล้วใบมะกรูด พี่น้องไปเบิ่งหม้อข้าวกันนะคะ หมายไว้เนาะค่ะเนาะ จะได้บ่หลง ค่ะ ต้มข้าวไว้ ไปเบิ่งข้าวก่อนพี่น้อง นี่ก็ปลูกหมากถั่ว นี่นะคะ กำลังงาม นี่ก็ตะไคร้ นี่ก็ต้นผักเกษตรเนาะค่ะเนาะ ผักกระถินยอดกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ก็ต้นหมากแข้ง หรือว่ามะเขือพวงนะคะ กำลังงาม คนก่อนค่ะ รู้สึกว่าจะข้าวแตกแล้วล่ะค่ะ มาเทน้ำตาลเทกะทิใส่ ได้แล้วค่ะ เนื้อหมากสวยเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ เจี๊ยบสาวบ้านนา ขอบคุณนะคะที่มารับชมก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ